สวัสดีค่ะ กบนะคะ เดี๋ยววันนี้กบจะพาทุกท่านมาพบกับ All New Toyota Veloz นะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Veloz ตัวนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง เหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวมาก ๆ เลยค่ะ โดยเจ้าตัว Toyota Veloz นี้นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วเดี๋ยววันนี้กบจะพาทุกท่านมาชมกันนะคะว่ามีอะไรพิเศษในเจ้า Toyota Veloz บ้างสำหรับเจ้าตัว Toyota Veloz นะคะมีอยู่ สอง เกรดรุ่นด้วยกันค่ะ เกรดแรกคือรุ่น Smart ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และเกรดที่ สอง เป็นรุ่นพรีเมียมค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับตัวที่อยู่ตรงด้านหลังของกบนี่นะคะ ก็คือ Toyota Veloz รุ่นพรีเมียมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เรามาเริ่มจากดีไซน์ทางด้านนอกก่อนนะคะ ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมวัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกเป็นคิ้วแบบโครเมียมค่ะ ทางด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งสีดำ piano black ค่ะ สัญลักษณ์รูป Toyota มีกล้องทางด้านหน้าอยู่ตรงนี้ คิ้วด้านบนเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันค่ะ
They know it's cap, I ain't play no games, I just do that's fact, and I don't feel no shame, it's a mood you lack, I go crazy, nah bitch I ain't lazy, track after track I work on this shit daily, pass me the jack, right as fuel, got me hazy, about to unpack all these things I've been
ถัดมาที่ล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางติดรถเป็น Bridgestone ค่ะ ขนาดอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ จะมีคิ้วโครเมียมให้รอบคันเลย เพิ่มความโดดเด่นและสวยงามค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับเก็บอัตโนมัติ พร้อมกล้องรอบคันที่กระจกมองข้าง และ Blind Spot Monitor ที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และเป็นแบบ Smart Entry ค่ะสำหรับด้านข้างประตูนะคะ ในรุ่นของ Toyota Veloz Premium จะมีการใช้วัสดุตกแต่งกันชนด้านข้างประตูเป็นแบบสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตสวยหรูให้แก่ตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านบนนะคะจะเห็นว่าเราใส่ราวหลังคามาให้ด้วย เพื่อเป็นการสะดวกสบายในการเดินทางนะคะสำหรับใครที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวใส่แหลกหลังคา เพิ่มวัสดุอำนวยความสะดวกก็ตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ถึงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้เลยค่ะ สำหรับดีไซน์ทางด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ Light Guiding นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันค่ะ เส้นสายของการเดินไฟท้ายจะยาวจากด้านซ้ายมาจบที่ด้านขวาเลย มีสัญลักษณ์รูป Toyota อยู่ตรงนี้ ตัวหนังสือคำว่า Veloz เป็นโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ทางด้านบน แล้วก็จะมีกล้องอยู่ทางด้านนี้นะคะ ในส่วนของ Toyota Veloz ทางด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ ก็คือจุดตรงนี้และตรงนี้ค่ะ
The only way to win it life. I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I
เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันต่อนะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ จะเห็นภายในที่กว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ เบาะหนัง เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังผสมผ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ วัสดุหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ สำหรับหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่นะคะ จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ หน้าจอวิทยุตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยค่ะ มาต่อกันที่เครื่องปรับอากาศนะคะ เครื่องปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ส่วนคันเกียร์จะเป็นแบบเป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ที่สำคัญเลยเรามีเบรกมือไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮอยู่ให้ตรงนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทาง Toyota Veloz ใส่มาให้เราแบบจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ Wireless Charge
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath.
เดี๋ยวกบจะพาไปดูทางด้านในนะคะสำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารทางตอนสองว่ามีความกว้างขวางแล้วก็นั่งสะดวกสบายมากแค่ไหนนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าวัสดุตกแต่งเบาะเนี่ยค่ะจะเป็นหนังหนังผสมกับผ้านะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าถอยหลังนะคะ ส่วนพนักพิงสามารถปรับอ่าตรงนี้ได้ แล้วก็ปรับเอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเก็บเบาะในแถวสองกันนะคะ ว่าสามารถพับและเก็บได้แบบไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่สามกันนะคะ ว่าจะมีวิธีการพับเก็บแบบไหนสำหรับเบาะนั่งแถวที่สามจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราดึงเชือกขึ้นมาแล้วก็ดันเบาะไปด้านหน้าได้เลยค่ะ ตัวนี้จะพับเรียบไปเลย สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ เราจะมีที่เก็บของมาให้พร้อมกับอุปกรณ์ช่วยซ่อมยางนะคะ
How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel?
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Veloz ในวันนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมเจ้า Toyota Veloz ตัวจริง หรืออยากลองเข้ามาสัมผัสรถจริงๆ ก็เชิญทุกท่านได้ที่โชว์รูม Toyota Premium ทั้งสองสาขานะคะ ทั้งสาขาในเมืองและสาขาสำนักงานใหญ่พายชุมพล หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 ได้เลยนะคะสำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวกบจะพาทุกท่านไปทดลองขับเจ้าตัว Toyota Veloz กันนะคะ เราจะมาดูกันว่าสมรรถนะในการขับขี่และ feeling ในการขับขี่ของเจ้า Toyota Veloz เนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็กบฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame.